บันทึกไทยเบฟหน้านี้ ครูเจ้าฟ้า กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ประจำปี 2560
ภาพนี้เป็นภาพที่มีโอกาสได้รับเสด็จสมเด็จพระเทพที่โรงเรียนเมื่อปี 2556 เป็นที่ประทับใจและภูมิใจมากเพราะว่าได้ปฏิบัติงานพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิดภาพทั้งหมดที่อยู่ในห้องเป็นภาพที่ผมมีความทรงจำที่ดีและประทับใจมาก ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านแม่กองคีครับ
Augustine stars are like fireflies bright in the night. Wherever you are, you're a child of the infinite sky.
สำหรับโครงการ ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนก็มีอยู่ 8 โครงการ แต่ว่าที่เป็นจุดเด่นของโรงเรียนของเราก็คือโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
Again. There's a fine line back to your heart again. Barefoot, the grass full of dewdrops is washing you clean. Moon shadow memories dance at the edge of my dreams. As I'm drifting through the lines, sweet
คือรางวัลครูเจ้าฟ้านี่สำหรับตัวผมที่ได้รับถือว่าเป็นเกียรติแก่ตัวเอง และเป็นเกียรติแก่วงตระกูล เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับข้าราชการผู้ปฏิบัติงานตามแนวชายแดนในถิ่นทุรกันดารนะครับ ซึ่งตัวผมเองมีความภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลนี้
Days now I
อดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากครับ
หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ โตขึ้นหนูอยากเป็นพยาบาลค่ะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน